กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ นางฟ้าให้โชคนะครับ ให้เลขนะครับ วินมาเลยนะครับ เด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าเลยนะครับ หวยเฉพาะกิจนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกแปด หกเก้า สามตัวนะครับ สี่เจ็ดแปด ห้าหกเก้า สี่เจ็ดแปด ห้าหกเก้า สองตัวนะครับให้มาอีกนะครับ หกเก้า หกห้า สองเก้า สองห้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้า นะครับ นางฟ้าให้โชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ หนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับ สิบล่างนะครับ ให้หลักศูนย์หลักหก หลักศูนย์หลักหก หลักศูนย์หลักหกนะครับ หนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับสิบล่างนะครับกระนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมหวยซองนะครับ คนชี้โชค งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ บนนะครับให้หลักสี่หลักแปดหลักสี่หลักแปด แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้า แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้า สองแปดหนึ่งสามแปดเก้า สองแปดหนึ่งสามแปดเก้าล่างนะครับ ให้หลักศูนย์หลักแปดนะครับ ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนชี้โชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมหนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ